น้องเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ น้องนุ่นนะน้องนุ่นเนตรนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ แล้วเราก็มีตั้งหลายอย่างนะทุกคนนะ ยังไม่ได้เลิกจ้างน้องนุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องก็ยังส่งงานปกติ มันมีสัญญาค่ะ อยู่ๆจะไปเลิกจ้างน้อง โดยที่ไม่มี โดยที่เรื่องอะไรอีกอะใช่ไหมทุกคนคือน้องอะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแนนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีส่งงานปกติ มีเราก็ถึงเวลา เราก็ทักน้องปกติว่า เออ วันนี้น้องนุ่นมีไลฟ์นะ วันนี้เรามาชนตารางงานกันนะว่า เออ มีไลฟ์วันนั้นวันนี้อย่างนี้ น้องเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ น้องนุ่นนะน้องนุ่นเนตรนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ แล้วเราก็มีตั้งหลายอย่างนะทุกคนนะ ยังไม่ได้เลิกจ้างน้องนุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องก็ยังส่งงานปกติ มันมีสัญญาค่ะ อยู่ๆจะไปเลิกจ้างน้อง โดยที่ไม่มี โดยที่เรื่องอะไรอีกอะใช่ไหมทุกคนคือน้องอะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแนนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีส่งงานปกติ มีเราก็ถึงเวลา เราก็ทักน้องปกติว่า เออ วันนี้น้องนุ่นมีไลฟ์นะ วันนี้เรามาชนตารางงานกันนะว่า เออ มีไลฟ์วันนั้นวันนี้อย่างนี้ น้องเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ น้องนุ่นนะน้องนุ่นเนตรนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะ แล้วเราก็มีตั้งหลายอย่างนะทุกคนนะ ยังไม่ได้เลิกจ้างน้องนุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องก็ยังส่งงานปกติ มันมีสัญญาค่ะ อยู่ๆจะไปเลิกจ้างน้อง โดยที่ไม่มี โดยที่เรื่องอะไรอีกอะใช่ไหมทุกคนคือน้องอะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแนนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีส่งงานปกติ มีเราก็ถึงเวลา เราก็ทักน้องปกติว่า เออ วันนี้น้องนุ่นมีไลฟ์นะ วันนี้เรามาชนตารางงานกันนะว่า เออ มีไลฟ์วันนั้นวันนี้อย่างนี้